สวัสดีครับพี่น้องคร
เพิ่นเล่นน้ำมืดั
บมาแล้วมีห้องมาแล้วพี่น้อง
เพิ่นเล่นน้ำมืดขึ้นหอดก่อนซุ่มน้ำมือเว้นนะกะว่า
โอ้ยคลิปนี้พาพี่น้องครับทรมานลำบากลำบนตายแท้หมอลำมือนี่บ่มีมือตายบ่ตายมือนี่บ่มีมือตายแท้ๆตายแท้ๆเลยมือนี้ <laughs> เอาจะขาหมอลำใส่แดดพี่น้องเลยตายได้พาพี่น้องครับไปเบิ่งกำลังมาฮอดขณะนี้เวลาจักโมงเนี่ยไม่ไง
สี่โมง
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 สี่โมงนะครับพี่น้องนะครับขึ้นไปที่สี่โมงว่าซั่นขึ้นไปแล้วก็ลงมาว่าซั่นเพิ่นว่า
แต่เดี๋ยวนี้
ได้ทันเวลา
แต่เดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้สามโมงสามโมงสี่สี่โมง
สามโมงสิพาพี่น้องไปรอเบิ่งก่อนนะครับพร้อมๆมื้อนี้เล่นยังเวียนพี่น้องนะครับในรอบหลายสิบปีนะครับเอากินข้าวพอกินข้าวกินข้าวนะครับ มาฮอดกันแล้วนะครับ แต่งหน้าแม่นางเอก
เรื่องหยัง
เป็นคือมือ
เรื่องยังเรียนที่
เอาย่างมาติ ฮะ บ่ได้ขี่รถมาน้ำหมู่ติย่างมาติคือสิเมีย
บ่เราคือ
ฮะ
โดยสาร
ฮะ
โดยสาร
คืออยู่ดอก หอบของอุญุอัญญา อ่อนแอนนะครับพี่น้องตายแต่มือนี้ละมือเขาจะเจ้าจิขาหมูใส่แดดนะ มือนี้ละมือจิขาหมูใส่แดดนะครับพี่น้องฮอดแล้วนะครับพี่น้องนะครับบ้านท่าไครนะครับพี่น้อง อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับพี่น้องมาฮอดแล้ว เริ่มทำการแสดงสี่โมงเสร็จๆนะครับพี่น้อง กับทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับไปเบิ้งบานนี่ฮอดมาแล้วฮอดกันแล้วนะครับ นี่ครับฮอดแล้วฮอดแล้วพาพี่น้องเขาย่างเลาะตะเวนนะครับระบบแสงสีเสียงโอ้มีแต่เสียงนะครับแสงนี่คืออาศัยพระอาทิตย์นะครับ <laughs> แสงธรรมชาตินะครับพี่น้องเป็นงานประจำปีมะแรงพี่น้องเขามีหมอลำอีกคณะหนึ่งนะครับคำผุนร่วมมิตรนะครับพี่น้องแต่ว่ายังเว้นเป็นหน้าที่ของทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับตอนทีมงานก็กำลังกุลี่กุจอกันนะครับ ติดตั้ง แนวบังแดด นะครับเป็นเวทีที่ ตอนนี้มันเป็นเวทีของทีมงานลุงทิวานะครับพี่น้องเป็นเวทีที่ว่าเอามาเฉพาะกิจนะครับ เอามาเฉพาะกิจนะครับสำหรับงานมื้อนี้โดยตรง เร็วพอเร็วเร็วเร็วมันสิมืดก่อนเร็ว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 
ขั้นเจอขั้นหน่อยมาเจอขั้นใหญ่เลย
<laughs> เอาขึ้นยินข่าวว่าเด็กแก่ <laughs> โทษที่โทษที่บ่บอกกันไว้เนาะ มื้ออื่นกับแกเมื่อคือเก่าล่ะมื้ออื่นกับแกเมื่อคือเก่านี่ครับเอาติดตั้งไฟนะครับมื้อนี้ทำการแสดงสี่โมงเศษๆไปหาหนึ่งทุ่มตรงนะครับพี่น้องกับทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้องเข้านะครับความพร้อมตอนนี้ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไปแล้วนะครับ
จับโมโหแล้วอ่ะ
นะครับโอ้ล่มล่มดีขนาดเลยนะครับทีมงานเรากำลังติดตั้ง อ่าผ้าม่านผ้ากันแดดให้ทีมงานอยู่นะครับสู้ๆนะครับ หมอลำเฮาสู้ๆนะครับตอนนี้แตงไทยใจหนึ่งเดียวกำลังติดตั้งระบบความสวยงามอยู่นะครับ อีกจังหน่อยระบบเสียงคือสิเกิดขึ้นนะครับทีมงานนักดนตรีทุกคนพร้อมมาแล้วนะครับพี่น้องพร้อมแล้วนะครับสำหรับมือนี้นะครับพี่น้องเฮาอยู่ไกลอยู่ไกลมาเด้อนะครับพี่น้องนะครับมาเอาบุญ นะครับพี่น้องอีพ่ออีแม่เฮาก็กำลังเริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ เริ่มทยอยมานั่งอยู่ห่มซ้ำสานี่แล้วเนาะมื้อนี้คือสิเต็มอยู่ห่มซ้ำสานี่ล่ะ นี่ครับพาพี่น้องเฮา เบิ่งกันเบิ่งหมอลำย่างเว้นนะครับพี่น้องเคยเบิ่งที่ย่างมื้อคืนบัดนี้มาเบิ่งย่างเว้นกันว่าสิเป็นจังได นะครับ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วนะครับกับทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้อง ที่บ้านท่าไคร่ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับพี่น้องพาพี่น้องเขาเลาะเบิ่งนะครับ เบื้องหลังเวทีเบื้องหน้าเวทีนะครับพี่น้องเก็บบรรยากาศพี่น้องให้ได้เบิ่งกันโดนๆค่อยได้เบิ่งเทื่อนึงนะครับพี่น้องเนื่องจากว่ามันบ่ สบโอกาสดีปานใดนะครับพี่น้อง <laughs> นะครับเมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่วัดธรรมอินแปง อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรนะครับกับเลิกตีสามครึ่งนะครับเก็บของ ขึ้นรถกันแล้วส่วนหนึ่งก็ยังหลงเหลือกันอยู่พุ่นอยู่นะครับส่วนหนึ่งก็ยังหลงเหลือกันอยู่พุ่นอยู่นะครับ หลงเหลือกันอยู่ ครับแต่ว่าคือเอามาเป็นรถชุดรถเครื่องปั่นรถนักแสดง นะครับมาทีมงานบางส่วนก็ ไม่ได้ล่างฮอดนานะครับ โอ้ยมาพ่อนางเอกอีกแล้วไปตะมูตะแม่ <laughs> นี่นี่คอยชื่ออะไรแล้วอันนี้นี่นี่ <laughs> ข่อยมาฮอดเด็กหน่อยเขาโยนลงข่อยเห็นอยู่ ผู้ทุกคนพ้องโดดเหยียบพร้อมของเจ้า <laughs> เอาเขียนไปอู้นะครับพี่น้องสู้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 นะครับอีพ่อแม่เขามาให้กำลังแรงใจนะครับเอาผู้อยู่ห่มก็อยู่ผู้อยู่แดดก็อยู่ พระเอกอ๋อนี่เขาบ่ได้ล่างฮอดหนานะครับพี่น้อง ห้ามร้องเพลงพี่ชี่เด้อมื้อนี้หรือยังเว้น <laughs> นี่ครับอ่ะ คือบรรยากาศยังเว้นนะครับพี่น้องพี่น้องได้หลายคนเคยเบิ่งแต่หมอลำยามคืนบัดนี้มาเบิ่งยังเว้นว่าสิเป็นจังไดนะครับ นะครับนี่คือบรรยากาศการแต่งหน้าผู้ทุกคนเพิ่นบ่อยากลำพุ่นล่ะเพิ่นอยากอายบ่คือยามคืนว่าซั่นเพิ่นว่า ครับเพิ่นว่าบ่คือยามคืน ขันยามคืนยามเว้นนี่หมอลำอยากอายอยากอายเด้พี่น้อง <laughs> อ้วน <laughs> นี่ครับบ่คือบ่คือยามคืนยามคืนนี่พอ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 ตัวได้อยู่ยามเว้นนี่ตัวบ่ได้นะครับพี่น้องหมอลำ <laughs> ตายแต่แท้มื้อนี้บ่ได้สิตายแดด <laughs> พระเอกแต่งหน้าไปเนาะพระเอกนี่เนาะ
ยังเลย
โอ้นางโกโจอยู่บ้านนี่ จะปีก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 ว่านำกันแต่งหน้าแม่พระเอก เจ้าจากตายใช่แดดแท้มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้นะมื้อเจ้าสิตายแดด
โอ้ย เต็มที่เลยครับ
เต็มที่เลย
ลุงที่ว่าคนเหล็ก
บู๊ยลุงที่ว่าคนเลย
หนึ่ง หนึ่งลุงที่ว่าคนเหล็กครับผม
พระเอกคู่นะครับพี่น้องแต่งหน้านะครับมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้เขาจะรำเรื่องก่อนบ่พระเอก
มือนี่น่าจะประมาณนั่นแหละมั้งครับ
รำเรื่อง
คิดว่า
สี่โมงเศษๆฮอดทุ่มหนึง
ครับผม
นะครับเคยเบิ่งแต่กลางคืน
ครับ
บัดนี้มาเบิ่งกลางเว้น
ภาคกลางวันครับ
หมอลำอยากอายอยากอายเจ้าอยู่เฮือนเจ้าตินี่
<laughs> อยู่งั้นครับผม
ทางขึ้นสามทาง
มาเด้อมามวนน้ำกันครับ
มีปอง มีปองมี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 ปองหนึ่งดังไฟย่ำหนาวโอ้ดังดังได้ทุกย่ำเมื่อจำเป็น
หลบมุมครับหลบมุม
เอาลมมุมนะครับอ่ะ
สู้ๆครับ
นะครับสู้ๆขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องเฮานะครับพี่น้องเฮาเราเบิ่งบรรยากาศนะครับถึงไม่ขาดถึงหมอลำนำกันอ้วรัวเลย <laughs> นะครับข้างหลังนี่บรรยากาศดีดีเลยพี่น้องนี่ครับเป็นเป็นเป็นป่าป่าป่าข้าวโพด เป็นป่าข้าวโพดแล้วก็มี อ่า บักอื้อติเพิ่นปลูกบักอื้อพร้อมนะครับเอ้าอีพ่ออีแม่ก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับตั้งแต่ติดโขงเลยนะครับพี่น้อง ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับพี่น้องฟังนั่นเป็นประทั่งพี่น้องฟังซ้ายเฮานะครับเพิ่นก็น่าจะขามมาแล้วล่ะนะครับพี่น้องเฮานะครับ นะครับพาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่งทั้งพุ่นนะครับ มาแล้วเริ่มทยอยกันมาแล้วพี่น้องฟังเฮา นะครับเอาทะเบียนรถชัยภูมิขึ้นมาไกลแท้นะครับ ทั้งพุ่นเป็นทั้งแม่น้ำสองสีนะครับพี่น้องอู้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็กำลังบริการกันอยู่ ครับพี่น้องพี่น้องฟังซ้ายเฮาฟังทั้งพุ่น นะครับ ครับมาฮอดแล้วบัดทุกผู้ทุกคนทีมงานนักแสดงเฮานะครับพี่น้อง นะครับทีมงานนักแสดงมาฮอดเบิด พร้อมที่ทำการแสดงมื้อนี้นะครับในรอบหลายสิบปีนะครับที่เว้ากันนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นเล่นยังเวียน <laughs> หลายปีบ่ได้เล่นว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเอ้าเบิ่งกันจะๆแจ้งๆเลยนะครับพี่น้องเฮา นะครับมาเบิ่งเขาเจ้าสิขาหมอลำเสแดด นะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้องทั้งบึงกาฬทั้งหนองคายเฮานะครับ ทั้งบึงกาฬทั้งหนองคายเฮานะครับเป็น ปลาบึอื้อนะครับพี่น้องหอม ข้าวโพดนะครับ นะครับพี่น้องโอ้อันนี้ให้งามครับพี่น้องนะครับ ศิลปะ นะครับเป็นภาพ จิตรกรรมเพิ่นเอามาติดไว้เป็นจิ๊กซอว์นะครับพี่น้องภาพวัฒนธรรม ของอีสานพื้นบ้านเฮานะครับ วัฒนธรรมอันนี้มันอย่างคนเฮ็ดนา ภาพเฮ็ดนา นะครับ พาพี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับ อ่ะแต่พาพี่น้องเฮาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในกันนะครับ โอ้แล้วล่ะติแม่ ฮะ แล้วล่ะติ
กำลังกำลังกำลัง
โอ้พวม
เอาไปใส่มา
<laughs> พาพี่น้องไปรอเบิ่ง มีแต่ผู้สิตายแดดอ่อนแอนถึงเป็นตาตายกูมูนะ <laughs> อ่อนแอนถึงเป็นตาตายกูมู
ก็จะว่ามันจะแต่งยามมือยามมือเว้นกับยามมือคืนบ่บ่คือกัน
เอ๊ะ หมอลำบ่อยากลำหรอกย่างเว้นอยากอายว่าซั่น
แต่งยากพร้อมนะยาม
นะครับพี่น้อง นะครับ หลายๆคู่หลายๆคน
อยากอายพี่น้องเอ้ยอยากอายความงาม
<laughs> หาตัวพี่ตัวน้องแต่ยังมันขึ้นน่ะ
อยากอายความงามความงามเบิดแม่เรียกแต่ความอาย
ยังเว้นบ่กล้าตัว บางนางเอกจำก็กำลังกินข้าวอยู่นะครับพี่น้อง
กินข้าวเลยค่ะกินข้าวพี่น้อง
ยังกินข้าว <laughs> จักอย่างไปสิออกก่อนอะไรบ่
แต่เบิ้งแต่เบิ้งอึ้งปีนคูเปียง
เอาสู้ๆเอาในรอบหลายปีนะครับในรอบหลายปีที่
จักสิเอาใดใส่ใดจั่งสิคือยามมื้ออือคืน
ฮะ โอ้ ยามเว็นยามเว็นกับยามคืนเราแต่งหน้าคือกันบ่
ก็แต่งคือกันนั่นล่ะแต่ว่าคันยามมื้อเว็นมันนั่นเจ้าของ ว่ามันเด็กน้อยเนาะ
โอ้
ทาหยังไปก็ยุ่มอยู่
ต้นสกัดก็ต่อว่าห้ามไทยไล่สดค่อยเลย ต้นสกัดต่อว่าห้ามไล่สดค่อยเด็ดขาด บริษัทต่อว่า
บ่ ว่าหยัง
ไม่ใช่หน้าเนาะ
บ่แม่นแต่งหน้าป๊าดเจ้าคือโพดแท้คือสิว่าเจ้าของเนาะ
บริษัทต่อว่าค่อยมากๆเลย
ติ
ให้หมอลำมันไล่สดมั่วอยู่นี่
เอาสาเหตุที่เขาไล่เป็นหยัง บ่มันบ่สมประกอบติ
ต้นสังกัด ต้นสกัดต่อว่า
แต่วันนี้ก็สิยามมื้อคืนไว้ยามเว็นไว้ยามมื้อคืน
ครับพี่น้องเอา
ยืมมอไซค์เพื่อนกันนะ
กินข้าวแล้วแล้วก็สิไปหากินข้าวคือกันล่ะนะครับพี่น้องเราเอาเบิ่งหมอลำใส่แดดยามเว็นนะครับพี่น้องสิเป็นจั่งใดนะบ่ตายจั่งยัง <laughs> บ่ตายจั่งยังเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้าคลิปนี้เราเอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าเราพ้อกันใหม่ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เงินเนาะ